ในอดีตการนับถือคริสต์เป็นโทษถึงตายในญี่ปุ่น เจ้าอาวาสวัดพุทธเลยให้ชาวคริสต์แอบมาทำพิธีในวัด หลายร้อยปีผ่านไปชาวคริสต์จึงมอบไม้กางเขนให้แทนคำขอบคุณ ในเมืองสไกจังหวัดโอซาก้าของประเทศญี่ปุ่นมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ได้กลายเป็นประจักษ์พยานของเอกภาพระหว่างกลุ่มคนต่างศาสนา ที่เกิดในสมัยที่ญี่ปุ่นกดขี่คริสตศาสนิกชนอย่างรุนแรง โดยพระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานอยู่ในวัดที่ชื่อว่า อาเมนจิ ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลนักจากอ่าวโอซาก้า วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง โดยพระสงฆ์รูปหนึ่งชื่อว่า โคอาโจรินโชนิน ที่ประสงค์ให้ตัววัดสังกัดอยู่ใน นิกายโจโด ซึ่งเป็นนิกายย่อยของพุทธศาสนาฝ่ายมหายานที่มีแนวคิดเรื่อง สุขาวดีพุทธเกษตร หรือดินแดนอันสงบสุขยิ่งของพระอมิตาภพุทธเจ้า ผู้เป็นพระพุทธเจ้าผู้มีความเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์อย่างเสมอภาค วัดนี้ดูเหมือนจะเป็นวัดพุทธธรรมดาธรรมดาวัดหนึ่งทว่าช่วงเวลาที่วัดถูกสร้างขึ้นมานั้น ดันไปตรงกับช่วงเวลาที่ไดเมียว โทโยโตมิฮิเดโยชิ ขึ้นมากุมอำนาจเหนือแผ่นดินญี่ปุ่น ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด และหนึ่งในนโยบายที่ฮิเดโยชิยกมาใช้ ก็คือการปราบปรามผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์อย่างรุนแรง เนื่องจากมองว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังศาสนานี้ อย่างบรรดามิชชันนารีและชาวยุโรป อาจเป็นภัยการเมืองและอาจชักใยให้ชาวญี่ปุ่นที่ตอนนั้นหันไปนับถือศาสนาคริสต์เป็นแสนแสนคนหันมากระด้างกระเดื่องต่อประเทศก็เป็นได้ ทำให้เขา ฮิเดโยชิ ขับไล่มิชชันนารีทุกคนออกนอกประเทศ และสั่งสังหารชาวคาทอลิกทั้งหมด ยี่สิบหก คนที่เมืองนางาซากิด้วยการจับตรึงกางเขน เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างและเพื่อขู่ให้ประชาชนกลัว ด้วยความตึงเครียดทางศาสนาเช่นนี้ ทำให้ท่านโคอาโจรินโชนินเจ้าอาวาสของวัดอเมนจิที่คิดว่าคนทุกคนควรมีสิทธิ์ในการนับถือศาสนาอย่างเท่าเทียม บวกกับการปลูกฝังของนิกายโจโดที่สอนให้รักทุกคนอย่างเสมอภาค ตัดสินใจอนุญาตให้ชาวคาทอลิกเข้ามาประกอบพิธีในวิหารได้ตามสะดวก ผ่านการอุทิศพื้นที่ส่วนหนึ่งของวัด ให้เป็นที่ประดิษฐาน มารีอาคันนง หรือพระแม่มารีในร่างพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ชาวคริสต์ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปให้ได้ ซึ่งการที่เจ้าอาวาสทำเช่นนี้ทำให้คริสตชนที่อาศัยในแถบโอซาก้ารอดพ้นจากสายตาและการจับกุมของทางการมาได้ ต่อมาสมัยสงครามโลกครั้งที่สองตัววัดกลับถูกทิ้งระเบิดจนวิหารทุกหลังพังพินาศ และเหลือเพียงพระพุทธรูปพระอมิตาภพุทธเจ้าเล็กๆองค์หนึ่งเท่านั้นที่ยังรอดมาได้ทำให้ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสาม มีการสร้างวิหารหลังใหม่ขึ้นเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปองค์นี้ หลังจากที่สร้างเสร็จโบสถ์คาทอลิกแห่งหนึ่งก็ได้มอบไม้กางเขนให้ทางวัดเพื่อเป็นที่ระลึกถึงคริสตชนที่ตายไปในสงคราม และขอบคุณที่วัดเคยเมตตาให้คริสตชนมาใช้สถานที่ประกอบพิธีกรรม เจ้าอาวาสวัดในสมัยนั้นจึงเอาไม้กางเขนชิ้นนี้ไปติดไว้ที่ ประภามณฑลแผงออร่าของพระพุทธรูปเพื่อเป็นสัญลักษณ์ ขององค์การไม่แบ่งแยกทางศาสนาและความเป็นเอกภาพระหว่างมนุษย์ ซึ่งเป็นคุณธรรมสากลที่ไม่ได้เป็นทรัพย์สมบัติของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง